MACO Sharing Podcast อัปเดตเทรนด์การตลาดทั่วโลกใน ห้า นาที
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่กำลังรับฟัง MACO Sharing Podcast ทุกท่านนะคะ วันนี้สาระดีๆที่นำมาฝากกันจะเป็นเรื่องราวของ Insight ด้านการตลาดดิจิทัลแบบข้ามรุ่นสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง ขอขอบคุณบทความดีๆจาก ฟอร์บส์ ดอท คอม ที่เขียนโดยคุณจูลี่ รองประธานฝ่ายการตลาด Dash Hudson ด้วยนะคะ จากผลงานวิจัยของ Pew Research Center ที่พบว่าการใช้งานโซเชียลมีเดียนั้นเติบโตขึ้นอย่างมากในทุกยุค จะเห็นได้ว่าปัจจุบันแบรนด์ต่างๆ สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้อย่างกว้างมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงเด็กรุ่นใหม่ที่พวกเขาอาจไม่เคยทำการตลาดกับคนกลุ่มนี้มาก่อน และคนรุ่นเก่าก็ยังเป็นกลุ่มคนที่มีกำลังซื้อมากกว่า ซึ่งเชื่อว่าการทำความเข้าใจ Insight ในสิ่งที่สอดคล้องกับผู้บริโภคแต่ละรุ่น รวมถึงการใช้ข้อมูลเชิงลึกเหล่านั้นเพื่อมากระตุ้นกลยุทธ์การสร้างเนื้อหา ถือว่ามีความสำคัญสำหรับแบรนด์ที่ต้องการเพิ่มรายได้ รวมไปถึงการสร้างคุณค่าของแบรนด์ในปี สองพันยี่สิบสอง เป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ อย่างนิสัยที่เฉพาะตัวของคน Gen Z ควรถูกวางไว้สำหรับการทำโซเชียลคอมเมิร์ซเป็นลำดับความสำคัญที่สูงสุดสำหรับแบรนด์ในอุตสาหกรรมต่างๆ แต่ว่าในขณะเดียวกัน งานวิจัยของ Pew ก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าคนรุ่น Baby Boomer และ Gen X จำนวนมาก ต่างก็มีส่วนร่วมในสภาพแวดล้อมออนไลน์เช่นกัน ดังนั้นควรผลักดันให้แบรนด์ต่างๆ ประเมินส่วนผสมทางการตลาด และทำการกำหนดกลุ่มเป้าหมายใหม่นะคะ ซึ่งประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าการสร้างกลยุทธ์โซเชียลมีเดียเนี่ยควรจะสื่อสารกับคนแต่ละรุ่นได้อย่างเหมาะสม รวมไปถึงการสร้างกำไรให้กับแบรนด์เพื่อเป็นการเติบโตทางธุรกิจในระยะยาวอีกด้วย และวิธีที่แบรนด์จะสามารถใช้ประโยชน์จากโซเชียลมีเดียเพื่อเข้าถึงกลุ่มประชากรใหม่ๆได้นั้นคืออะไร การเพิ่มขึ้นของโซเชียลมีเดียนั้นถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่นักการตลาดจะสามารถระบุกลุ่มเป้าหมายและวัดความสำเร็จในการเข้าถึงผู้บริโภคเหล่านี้ได้ แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่สำหรับการกำหนดกลยุทธ์ด้านเนื้อหา แต่บางแบรนด์กำลังลงทุนทรัพยากรในกลุ่มเป้าหมายเพียงหนึ่งหรือว่าสองคน แต่กลับพลาดข้อมูลประชากรที่สำคัญสำคัญไป ซึ่งรวมถึงลูกค้าที่มีโอกาสที่จะเป็นผู้ใช้จ่ายในอนาคต อย่างกลุ่มผู้บริโภค Gen Z ในสหรัฐนะคะ ที่มีการใช้จ่ายครัวเรือนสูงสุดในปี สองพันสิบเก้า และ Baby Boomer กับ Gen X ต่างก็มีความสำคัญสูงสุดสำหรับแบรนด์ในอุตสาหกรรมต่างๆเช่นกัน แล้วทำไม Gen Z ถึงควรเป็นศูนย์กลางของกลยุทธ์การตลาดในปี สองพันยี่สิบสอง จากตามการคาดการณ์ของ eMarketer นะคะ ที่พบว่าผู้ใช้ Instagram ทั่วโลกจำนวนมาก เป็นคนรุ่น Millennial แต่ Gen Z คิดเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้งานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือว่าปีนี้นั่นเอง และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ตามรายงานจาก Bank of America พบว่ารายได้รวมของ Gen Z เนี่ย จะสูงถึง สามสิบสาม ล้านล้านดอลลาร์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม และสูงกว่ารายได้ของคนรุ่น Millennial ภายในปี สองพั พันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ในขณะเดียวกันนะคะ กำลังการใช้จ่ายของ Gen Z ก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน และผลกระทบต่อการตลาดและอีคอมเมิร์ซก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะคะ การปรากฏตัวของคนวัย Gen Z บนแพลตฟอร์มดิจิตอลนั้น ได้รับการตอบรับด้วยการตลาดที่ขับเคลื่อนด้วยวัตถุประสงค์ที่เพิ่มขึ้น จากการสำรวจผู้บริโภค Gen Z ในปี สองพันยี่สิบ ของ ดับเบิลยู พี Engine นะคะ ผ่าน Marketing Dive เปิดเผยว่า แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไว้วางใจบริษัทมากขึ้น หากพวกเขาใช้รูปภาพของลูกค้าจริงในการทำแคมเปญโฆษณา และเพื่อเข้าถึงผู้บริโภคกลุ่มย่อยนี้ บริษัทต่างๆ ควรสร้างเรื่องราวของแบรนด์ที่มีความหมาย และมีส่วนร่วมในการพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างมีสติ จากข้อมูลของ Glossy แบรนด์เสื้อผ้า Chico ที่ได้รับการพิจารณาว่าเป็นแบรนด์สำหรับผู้หญิงวัยกลางคน อย่างไรก็ตาม แบรนด์ดังกล่าวพบว่าใน หนึ่ง ปี อายุลูกค้าเฉลี่ยลดลงถึง สิบ ปี ซึ่งนี่ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในด้านข้อมูลประชากรของลูกค้า ซึ่งเชื่อว่าการออกแบบที่ไม่มีวันตกยุคของแบรนด์ เมื่อผสมผสานกับแคมเปญที่ขึ้นอยู่กับความเป็นจริง จะถือเป็นกุญแจสำคัญในการเอาชนะใจผู้บริโภค Gen Z ที่มีความต้องการสูงมากได้เลยล่ะค่ะ สำหรับเรื่องของคุณค่าที่ส่งมอบให้ลูกค้าที่ถือว่ามีเอกลักษณ์สำหรับลูกค้าแต่ละรุ่นนั้น แม้ว่าการเลี้ยงดูคน Gen Z นั้นสำคัญต่อความสำเร็จบนช่องทางโซเชียล แต่เชื่อว่าการมีส่วนร่วมกับผู้ใช้จ่ายอันดับต้นๆในปัจจุบันก็มีความสำคัญเท่าเทียมไม่แพ้กัน ถึงแม้ Baby Boomer และ Gen X มักไม่ค่อยถูกมองว่าเป็นผู้ชมอันดับต้นๆบนโซเชียลมีเดีย แต่อย่างไรก็ตามแบรนด์ต่างๆอาจพลาดโอกาสอันทรงพลังในการเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคที่สามารถสร้างยอดขายได้ ซึ่งจากการวิจัยของ Epsilon ในปี สองพันสิบเก้า พบว่ากลุ่ม Baby Boomer เป็นกลุ่มที่ใช้จ่ายมากที่สุดในสหรัฐอเมริกา และ Gen X ก็กำลังมีการใช้จ่ายที่ใกล้เคียงกัน ดังนั้น แบรนด์ที่ยังไม่ได้เจาะตลาดเหล่านี้ก็มีโอกาสที่จะสร้างความประทับใจแรกพบที่แข็งแกร่งกับผู้ชมออนไลน์ใหม่ๆนี้ได้ สำหรับการเพิ่มประสิทธิภาพ Digital Touchpoint เพื่อผลักดันความภักดีและการรักษาลูกค้านั้น โลกดิจิทัลอาจส่งผลให้พฤติกรรมการซื้อมีแนวโน้มเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ในอดีตแบรนด์ต่างๆ ได้จัดทำเนื้อหาสำหรับกลุ่มเป้าหมายของตน อย่างไรก็ตามในภูมิทัศน์ปัจจุบันจุดติดต่อต่างๆ อาจต้องพูดคุยกับผู้บริโภคในทุกจุดตลอดเส้นทางของผู้ซื้อ แม้ว่านั่นจะหมายถึงการมองข้ามกลุ่มเป้าหมายของแบรนด์ก็ตาม แต่การใช้ประโยชน์จากช่วงเวลาพิเศษนี้ในพื้นที่ดิจิทัลจะช่วยให้แบรนด์ต่างๆ สามารถลงทุนในสื่อออนไลน์ได้อย่างเต็มที่ เพื่อเป็นกลไกสำหรับการตลาดจำนวนมากที่วัดผลได้และก็มีความหมายเลยนะคะ เรามาดูแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดสำหรับการตลาดข้ามรุ่นในกลุ่มสินค้าหรูหรากันบ้างดีกว่าค่ะ แบรนด์ต้องหันมาสนใจการพัฒนากลยุทธ์ Omni Channel นะคะ ให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายที่พวกเขาอยู่ ผ่านจุดสัมผัสดิจิทัล โดยแต่ละรุ่นเนี่ยอาจจะอยู่ในจุดที่แตกต่างกันบนเส้นทางของ Customer Journey และต้องประเมินวิธีการทำการตลาดไปยังกลุ่มประชากรแต่ละกลุ่ม ทั้งนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละอุตสาหกรรม ตัวอย่างเช่น เพื่อสร้างคุณค่าของตราสินค้ากับผู้บริโภคที่อายุน้อยกว่า แบรนด์หรูสามารถทำงานเพื่อสร้างแคมเปญที่น่าสนใจ ซึ่งนำไปสู่ความถูกต้อง แต่ขณะเดียวกันการพูดคุยกับลูกค้าเก่าที่อยู่ในกลุ่ม Baby Boomer และ Gen X ควรสร้างแคมเปญที่มีทางเลือกและวางตำแหน่งผลิตภัณฑ์ไว้ในแถวหน้าๆค่ะ แบรนด์หรูหรานะคะ ควรลงทุนในกลยุทธ์ที่เป็นนวัตกรรมนอกบรรทัดฐาน เพื่อดึงดูดผู้บริโภคที่อายุน้อยกว่า ตัวอย่างเช่น พวกเขาสามารถร่วมมือกับอินฟลูเอนเซอร์เพื่อพบกับ Gen Z ในช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น TikTok เป็นต้นค่ะ แบรนด์จากภาคส่วนต่างๆเนี่ยควรจับตาดูกลยุทธ์และเครื่องมือที่ผู้นำในอุตสาหกรรมเนี่ยกำลังนำมาใช้เพื่อสร้างแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เมื่อพูดถึงการจัดลำดับความสำคัญของการรวมกลุ่มของผู้บริโภคในแต่ละวัยในปี สองพันยี่สิบสอง การวิจัยแสดงให้เห็นว่าการระบาดใหญ่เนี่ยได้เปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคในหลายๆด้าน สร้างความท้าทายใหม่ๆ และโอกาสที่สร้างกำไรให้กับแบรนด์ เพื่อตอบรับช่วงเวลาที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในพื้นที่การตลาดแบบดิจิทัล แบรนด์ต่างๆ ควรพึ่งพาข้อมูลของตนเองมากกว่าที่เคยนะคะ อย่าง Instagram มีการเปลี่ยนแปลงทางประชากร แบรนด์ควรขยายการกำหนดเป้าหมาย เพื่อใช้ประโยชน์จากรายได้เพิ่มเติม และความภักดีต่อแบรนด์ที่ลูกค้าแต่ละวัยมีให้ โดยทีมควรใช้ข้อมูลของตนเพื่อทำความเข้าใจการตั้งค่าของผู้ชมแต่ละรายค่ะ เพื่อให้พวกเขาเนี่ยสามารถดูแลจัดการและดำเนินการตามกลยุทธ์เนื้อหาแบบข้ามเจเนอเรชันได้นะคะ จะเห็นได้ว่าข้อมูลเชิงลึกด้านการตลาดดิจิทัลนั้นเนี่ยสำคัญสำหรับการสื่อสารไปยังกลุ่มเป้าหมายในทุกๆเจเนอเรชันเลยสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง เพราะว่าหากเราเนี่ยมุ่งโฟกัสเพียงเจเนอเรชันใดเจเนอเรชันหนึ่งก็อาจจะเป็นการที่ทำให้แบรนด์เสียโอกาสในการสร้างฐานลูกค้าใหม่ๆ หรือว่ารักษาฐานลูกค้าเดิมๆได้อย่างตรงจุดสำหรับ อี พี นี้นะคะ หวังว่าหลายๆคนน่าจะได้ไอเดียไปต่อยอดการทำการตลาดกันได้ และอาทิตย์หน้าเราจะมีหัวข้อใดที่น่าสนใจมาสรุปให้ทุกคนฟัง กดติดตาม YouTube MACO เอาไว้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าขอบคุณค่ะ